มาหวานวันวันนี้หวานแล้วนะคะ รอเรือเลขหนึ่ง โรตีกรอบเหลืออีกแค่ห้าสิบกล่องค่ะใครอยากได้นะคะ ใช่ค่ะเบี้ยแก้ปังจริงค่ะโอ้โหขอบคุณมากค่ะที่รักนะ นี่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  โรตีกรอบหน้าตาอย่างนี้ที่รักของกินกินจริงๆนะอร่อยมากจะไม่ได้หวานเจี๊ยบจนเกินไปนะที่รักนะคะ จะหวานพอดิบพอดีแล้วก็ไปกินอีกเลยนะคะ
แน่ แน่แน่
เปิดกล่องไม่ได้อ่ะ หืม
เปิดกล่องต้องกินอ่ะ
ใช่อาจารย์เปิดกล่องต้องกินอันนี้คือเรื่องจริงเนี่ยตัดใจตัวเองไม่ค่อยได้ ลูกสาวลูกสาวอาจารย์เคไม่ทานขนมแบบนี้ยังบอกว่า เวลาซื้อมาต้องบอกคุณแม่
หนูขอทั้งกล่องได้ไหมคะ
หนูขอทั้งกล่องเลยนะคะ กินไปกินมาบอกคุณแม่หนูขอหนูขอสองกล่องเลยได้ไหมคะ เราเหลือเลขหนึ่งเหลือห้าสิบกล่องแรก หมดแล้วก็อีกนานนะคะที่รักนะ ไม่งั้นต้องรอหลุดจองเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์แค่จะดูให้ว่ามีหลุดจองเปล่าเนาะอาจารย์เนาะ ไม่ชัดเหรอที่รัก ชัดติหวยอ่ะไม่ชัดเหรอคะ
เก็บแล้ว
หวยชัดอยู่นะ
เจ้าของเก็บแล้ว
พี่ปราณีบอกเบี้ยแก้ดีจริงๆขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋า เดี๋ยวอ้วนที่รัก สิ่งที่อาจารย์แค่ขาดไม่ได้หลังไลฟ์สดคือกินข้าว หิวหิวค่ะคุณหญิงป้าบอกนะคะ น้ำปลาร้ารหัส ปอป่าเลขเก้า ปอป่าเลขเก้า ใครอยากได้น้ำปลาร้าอาจารย์จะจะวันนี้หรือพรุ่งนี้ดีคะอาจารย์ หรือเอฟได้เลยปอปลาเลขเก้าจ้ะ น้ำปลาร้า อ้าวกำไลข้อมือขอโทษโอ้โหขออภัยค่ะพี่พี่พี่จ๋า กำไลนะคะ สำหรับใครที่มีความเชื่อเรื่องหนุนดวงเสริมดวงแก้ชง นะคะเป็นกำไลที่ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายและก็หนุนดวงเสริมดวงแก้ชง ทั้งสิบสองปีนักษัตริย์นั่นก็คือชวดฉลูขานเถาะมะโลงมะเสงมะเมียมะแมวอกระกาจอกุลได้หมดเลยแล้วก็แก้ชงตลอดปีตลอดไปนะคะ จากวงละสองร้อยห้าสิบเก้าบาท ลดให้หนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งวงจะเหลือวงละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจากสองร้อยห้าสิบเก้านะให้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสีทองให้พิมพ์ทอทหาร เอาขอโทษค่ะสีทองวอแหวนหนึ่งศูนย์ สีทองวอแหวนหนึ่งศูนย์สีเงินทอทหารหนึ่งสามเขาเรียกว่ากำไรพระคาถาหัวใจพระสูตรค่ะที่รักเป็นบทสวดของนะคะ หัวใจพระสูตรค่ะคนจีนมีความเชื่อว่าพระคาถาหัวใจพระสูตรเนี่ยหนุนดวงเสริมดวงทั้งผู้หญิงผู้ชายสิบสองปีนักษัตริย์เลยตลอดปีตลอดไปนะคะ
ราคาวงละร้อยห้าสิบเก้าบาท
วงละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสีทองวอแหวนหนึ่งศูนย์สีเงินทอทหารหนึ่งสามนะคะ มาช้าแต่ก็มาสวัสดีพี่จุธาภาขอบพระคุณมากในน้ำใจจ้ะพี่จ๋านะคะ นะค้างบ่อยจัง มาไลฟ์สดนอกสถานที่ค่ะพี่จ๋า นะคะ คนสวยสัญจรค่ะที่รักกราบขออภัยนะคะสำหรับสัญญาณไม่ดีนะนะคะ นะใครที่ฟังอยู่นะคะ อ่า น้ำปลาร้าสวัสดีคุณใหม่จ้า นะจ๊ะ สวัสดีคุณใหม่จ้านะคะมา ทันไหมที่รักทันไหม ทันไหมจ๊ะ คุณใหม่สวัสดีจ้า เอฟกักหมูไปแล้วนะคะโหน่ารักจังเลยนะคะ อ่ะต่อไปค่ะที่รักขา หก ห้าศูนย์ หกห้าศูนย์นะคะ เวลาตัดซื้อสองตัวก็คือหกห้ากับห้าศูนย์ค่ะที่รักค่ะตัวที่สามค่ะหกห้าศูนย์ คุณหญิงป้าบอกยกบ่อยกลัวจังเลยนะคะ คางกุ้งมีอีกเมื่อไหร่อาจารย์เคสั่งทำนะคะคางคางกุ้งเนี่ย ไม่ใช่แบบว่าเป็นแบบ เมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์เคไม่เอาแบบนั้นอะ ที่เขาทำค้างไว้แล้วเมื่อไหร่ก็มีไม่เอาอาจารย์เคสั่งไปอีกล็อตนึงแล้วค่ะนะคะอีกล็อตนึง สั่งให้พันกระปุกเลยนะคะจะมา เอ่ออาจารย์เคขอเลขอย.เป็นแบรนด์ของตัวเองไปเลยนะ จะมาอีกทีหนึ่ง พันกระปุกจริงๆสั่งมากกว่านั้นนะแต่จะจะทยอยมาพันกระปุกแรกจะมา เขาบอกวันจันทร์ขอวันพุธได้ออย ไม่เกินวันเสาร์หน้าน่าจะได้มาค่ะที่รักค่ะคางกุ้งนะ คางกุ้งอร่อยมากเดี๋ยวแฟนเพจคนไหนนะจะรับไปขายต่อบอกอาจารย์เคไดเรกไปหาน้องเลยนะคะ สิบอาจารย์เคให้เริ่มต้นที่สิบกระปุกนะคะใครจะรับไปขายต่อนะคะอาจารย์เคจะลดราคาให้พิเศษบอกน้องเข้าไปนะคะว่าอยากรับคางกุ้งไปขายต่อบอกน้องเขานะคะเดี๋ยวอาจารย์เคให้ในราคาที่แบบพี่ๆได้กำไรนะคะได้กำไรนะเพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคออนไลน์เนาะเผื่อใครจะไปรับไปขายนะหรือสินค้าตัวอื่นอยากรับอะไรไปขายนะที่เราใช้ดีแล้วเรามีความรู้สึกว่าวิเรามีเพื่อนฝูงเยอะอยากรับไปขายให้ไดเรกไปหาน้องนะคะว่าพี่อยากได้ อะไรไปขายลดราคาพิเศษให้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถามอาจารย์เคให้หน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะไดเรกเดี๋ยวหัวหน้าของเขาเนี่ยจะติดต่อกับอาจารย์เคเองนะคะนะ นะ หกห้าศูนย์สุดปังค่ะ ทันไหมจ๊ะ เดี๋ยวอาจารย์เน้นให้แล้วนะ พี่ๆทันไหมจ๊ะ อาจารย์เคจะเน้นให้แล้ว อาจารย์เคจะเน้นให้แล้ว หกห้าศูนย์สุดปัง หกห้าศูนย์สุดปัง ระบบไม่ดูดอุ๊ยเป็นอย่างขึ้นมาดูดค่ะพี่จ๋า นะ หกห้าศูนย์สุดปัง เดี๋ยวจะเน้นให้แล้วนะคะ พี่พี่จ๋าอาจารย์ขาเตรียมชุดสองตัวให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
คนละเครื่องค่ะ
โอ้คนละเครื่องที่รักพรุ่งนี้ได้ไหมอาจารย์เคไม่ได้เอาสมุดวิชาการลงมาเลยนะคะใครรอชุดสองตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะอาจารย์เคจะมาเต็มรูปแบบกว่านี้เนาะที่รักเนาะคะนะ อยากได้น้ำปลาร้าไปขายนะคะ อยากได้น้ำปลาร้าไปขายนะคะ เดี๋ยวทักน้องแอดมินมาจ้ะ ทักทักน้องแอดมินมานะ นะคะ วันนี้ได้รับแล้วค่าคางกุ้งกับแหวนใบมะกอกขอบพระคุณมากค่ะ พี่พิมลพี่พิมล คุณพิมลอะไรนะอ่านไม่ทันเลยนะคะขออภัยด้วยค่ะ นะน้ำพริก วันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน
นะอ่ะ อีกหนึ่งอย่างเดี๋ยวก่อนที่จะเน้นเลขให้นะคะอีกหนึ่งอย่างที่จะปล่อยพี่ๆคือแหวนปีเสียแถม แถมเลขทูบให้เหมือนกันเลขทูบที่จุดแล้วนะที่ถ่ายถ่ายพิมพ์ไปให้แล้วเนี่ยนะใครอยากได้คือ จริงๆแหวนปีเสียเขาบอกหนุนดวงเสริมดวงแก้ชงนะคะแล้วก็ ที่สำคัญเลยใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายจากราคาเต็มสองร้อยเก้าสิบเก้าเคยถูกหวยรุ่นแปด
อร่อยมากค่ะอาจารย์
โอ้โหขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะ
คางกุ้งอร่อยมาก
อาจารย์เค ให้เขาพัฒนาสูตรนะคะให้เขาพัฒนาสูตรเป็น ขากุ้งซีสนะคะขากุ้งซีสที่แบบว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีผงโรยข้าวอาจารย์นึกออกไหมคะกินกับข้าวร้อนๆอ่ะ อาจารย์เคให้ทำเป็นผง ผงโรยข้าวเป็นรสชาติสาหร่ายกับเป็นรสชาติซีสนะคะซีส สำหรับใครที่แบบอยากโรยข้าวกินเฉยๆนะคะให้เขาพัฒนาสูตรอยู่เดี๋ยวถ้าเรียบร้อยก็ ก็เดี๋ยวจะบอกพี่ๆอีกทีพี่เขาบอกว่าแหวนปีเสียใส่อยู่ครับพอดีมากๆเลยขอบพระคุณมากค่ะพี่จ๋านะคะแหวนปีเสียว่าแหวนเลขเก้าค่ะ
อ่ะ ต่อไป
อยากกิ้งกิ้งจังเลย นะคะ
ต่อไป
อ่ะมา
เลขสามตัว
สามตัวที่เน้นให้เลขแรกค่ะหกเจ็ดห้าค่ะ
หกเจ็ดห้า
ระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดห้านะคะ เลขแรกที่เน้นให้ค่ะที่รักขาหกเจ็ดห้าระวังกระดกเป็นเก้าเจ็ดห้าค่ะที่รักขา
เน้นต้องสีแดง
เน้นต้องสีแดงหุยพี่สมรู้จักสอเสือเลขเจ็ดอาจารย์แค่ด้วย รอคุณหน่อยไงจะใครล่ะคุณหน่อยจ๋ารอหน่อยนะคะนะคะอาจารย์แค่ปรับเปลี่ยนระบบข้างหลังอิเล็กทรอนิกส์ของอาจารย์เข้ใหม่แล้วนะคะนะให้ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือต่างจังหวัด สามารถที่น้องแอดมินตอบแล้วไม่ต้องส่งไปรษณีย์ไม่ต้องส่งบิลไปแล้วนะคะไม่ต้องรอข้ามวันนะคะ น้องแอดมินจะสามารถปริ้นได้จากฝั่งตรงข้ามได้เลยนะคะ นะ น้ำปลาร้าวันนี้ให้ขวดละเก้าบาทค่าส่งสิบบาทนะคะเป็นสิบเก้าบาทราคาเต็ม